สวัสดีครับ พบกับผมช่างอ่ำทำเองนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ สอนนะครับวิธีการอัปเดตนะครับอัพ firmware กล่อง S9 นะครับให้กลับมาดูได้นะครับ เป็นยี่ห้อของ PHI นะครับ คือตอนนี้นะครับ PHI เขาได้ยกเลิกไปหมดแล้วนะครับ แต่นะเราก็ทำการเช็คดูระบบไฟแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่อยู่ด้านในนะครับว่า เสียหายไหมนะครับ ถ้าเสียหาย C บวมเราก็เปลี่ยน C ซะนะครับ ให้กลับมาทำงานได้ power supply นะครับทำงานได้ปกตินะครับ วันนี้เราก็จะมาแปลงนะครับ แปลงร่าง S9 นะครับ ให้กลับมาใช้งานนะครับ ในรูปแบบของ ไอเดียแซท นะครับ ก็คือค่ายนี้เขาแจก firmware ให้เราอัปโหลดนะครับ ใน ส่วนของ PHI นะครับ แปลงร่างไอตัวนี้ให้กลับมาใช้งานได้ต่อนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ1นะครับสำคัญก็คือกล่อง S9 นะครับ แล้วก็สายลิงก์นะครับ PL 2303 TA นะครับนะ ก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น USB นะครับ USB แบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนะ ข้อต่อนะครับ ข้อต่อของ กาวนะครับ แล้วก็ กาวนี่คือจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนไฟ 5 โวลต์ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ไฟ 5 โวลต์นี่เราจะไม่ใช้นะครับ ส่วน สีขาวก็คือ RXD ส่วนสีเขียวก็คือ TXD นะครับ เวลาเราต่อเราก็จะต่อสลับกันระหว่าง R กับ T นะครับ ถ้าตรงนี้สีเขียวคือ T เราก็ต้องเอาไปเสียบตัว R ในบอร์ดนะครับของเมนบอร์ด นะครับ ในส่วนของ firmware นะครับ firmware ผมก็มีนะครับ พอดีดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็คือ จะเป็นของนะฮะ S9 นะฮะโอเค from Idea นะครับ จะเป็นในส่วนของเมนบอร์ด 5812 นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นะ เรากด Open ได้เลยนะครับ โปรแกรมที่เราใช้อัปโหลดครับก็จะเป็น STB นะครับ Upgrader นะครับ นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำการเสียบสาย USB นะครับ สาย USB นี้นะครับ มันก็จะอยู่ในพอร์ตที่ 4 นะครับ นะสำหรับนะครับ ที่ เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่พอร์ตอะไรนะครับ ก็ ลองกลับไปค้นใน นะครับคลิป ที่ผมทำไว้นะครับ ในการอัพกล่อง OKX ให้เป็นไทแซดนะครับ แต่ตอนนี้ เราก็จะมาสอนลัด ขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ จะทำกล่อง S9 นะครับ ให้เป็น ไอเดีย Z นะครับ ส่วนไทแซดเรายังไม่มีนะ เท่าที่ผมดูในกลุ่มนะครับ วันนี้เราก็จะทำนะครับในส่วนของ S9 ให้เป็น ไอเดีย Z นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีลักษณะแจ็คเสียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็รูเสียบนะครับ นะ รูเสียบงี้เสียบไงนะครับ ก็คือเอาสีนะครับ สีเขียวนะครับ เสียบไว้ ด้านซ้ายสุดนะครับ เสียบไปนะครับ แล้วก็ฟันนะครับ นะฟันจะมีทั้งหมดอยู่ 5 อันนะครับ จะไม่ใช้อยู่ 2 อันนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่อง OKX ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 นะครับ 4 ช่องนะครับ 4 ฟันให้เราเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบนะครับ ขั้นตอนอัปเดตนะครับ เสียบไม่แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะฟ้อง Error นะครับ โอเคนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับนะปลั๊กนะครับปลั๊กไฟนะครับของกล่อง S9 นะครับ ตัวนี้ เรายังไม่ต้องเสียบไฟครับ จนกว่าเราจะกด next นะในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวมันจะกด next นะครับ ถ้ามันขึ้นเช็คนะ serial port อันนี้ก็คือจะเช็คว่าเป็นพอร์ต 4 หรือไม่นะครับ เราก็ทำการนะครับเสียบปลั๊กนะเพื่อสตาร์ทของกล่อง S9 นะครับ ว่ามีไฟ ไหม เราก็ต้องดูครับว่ากล่องดีไม่ดีนะ กล่องนี้ครับ น่าจะเสียนะ ระบบไฟไม่มีนะครับ นะ ระบบไฟไม่มี นี่ supply น่าจะเสียครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมไปเอากล่องที่นะครับ supply ดีมาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน supply เรียบร้อยนะครับ ก็คือยกของ OK มานะครับ อันนี้เป็นกล่อง OK นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็จะลอง S9 ก่อนนะครับ ก็คือลองยก supply ของเข้ามานะครับ ไอตัวนี้นะครับ supply ของ S9 เมื่อกี้ที่ผมลองเสียบไม่ติดก็คือ supply เสียนะครับ ก็ขอยืมอันนี้มาก่อนนะครับ เพื่อ มาอัดนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อกี้เรากดนะครับ ตัวนี้มันค้างไปนะครับ เมื่อกี้เราก็จะเริ่มใหม่ครับ โดยวิธีการกด next นะครับ กด next ลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นถามเช็คนะ serial นะครับ แบบนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊กกล่องครับ เพื่อให้ทำงานนะครับ พอไฟติดปุ๊บนะ เดี๋ยวสักครู่ไฟสีเขียวก็จะขึ้นนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นเราก็มาลองสังเกตหน้าจอครับมันก็จะเช็คนะครับถ้ากล่องสมบูรณ์นะครับมันก็จะขึ้น not นะครับ ถ้า serial เช็คผ่านปุ๊บนะครับ กล่องก็จะทำการอัพ firmware ได้นะครับ กล่องตัวนี้เราต้องดูอีกทีครับว่านะครับ เราสามารถอัพได้ไหม ถ้า memory เต็มก็ไม่สามารถอัพได้นะครับ มาเช็คดูอีกทีครับทำไมปุ่มนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวลองเสียบใหม่ เดี๋ยวลอง cancel ใหม่นะครับ cancel ใหม่เมื่อกี้ผมถอดพอร์ต USB ครับอันจริงเราต้อง ครับ เราต้องกากบาทออกก่อนนะครับเวลาเราเสียบพอร์ต USB อันจริงเราต้องเสียบพอร์ต USB ก่อนแล้วค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับมันจะ run auto ของ COM นะครับ COM 4ก็คือ Serial Port นะครับก็คือตอนนี้เมื่อกี้ผมถอด USB แล้วผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับก็คือมันจะหาพอร์ตไม่เจอนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเลือกเหมือนเดิมครับ นะฮะ S9 OK from Idea นะครับ เวอร์ชัน5812 นะครับ เรากด Connect ต่อนะครับ ดูว่าหา Serial เจอไหม อ๋อผมรู้แล้วทำไมไม่เจอ สายครับสายหลุด สายพอร์ตหลุดครับโอ้โหเดี๋ยวสักครู่ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มัวแต่เป็นห่วงครับซอฟต์แวร์กับปลั๊กไฟแล้วก็ supply ครับ ลืมไปเมื่อกี้เราเปลี่ยน supply เราถอด สายมันออกถึงว่ามันหาไม่เจอนะครับ มาเสียบเข้าไปใหม่ กลับมาใหม่ ครับ นะ ตอนนี้เห็นไหมตอนนี้หาเจอแล้วนะหาเจอแล้ว serial เพราะว่าเราเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ นะสายเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเราทำการเสียบปลั๊กครับ เพื่อให้ compile โปรแกรมนะครับ เราไฟสีนะครับ ไฟสีเขียวติดนะครับ ไฟสีขาวติดแล้วนะครับสีเขียวครับสีเขียว ไฟสีเขียวติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอครับว่าจะ compile ผ่านไหม เดี๋ยวตอนนี้มัน error นะ เดี๋ยวเราเอาเริ่มใหม่นะครับ ก็คือถอดปลั๊กเนาะ ถอดปลั๊กเสียบนะครับ ตอนนี้มันยังหลวมอยู่เลยของผมนะ หลวมอยู่นะครับเสียบเรียบร้อยพอร์ต โอเคเดี๋ยวเราจะกด next ให้มันหา serial นะครับ serial แล้วผมก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก ให้บอร์ดติดนะครับบอร์ดไฟติด วันนี้มันจะหาเจอไหม เมื่อกี้ผมทำผ่านไปแล้ว1บอร์ดนะครับโอเค อ้าวเดี๋ยวเราทำการ กด yes นะฮะ กด yes เดี๋ยวมันก็จะดาวน์โหลดครับอัปโหลดเรียบร้อยเมื่อกี้มันถามว่านะครับไฟล์ที่จะอัพเข้าไปอ่ะมันมีจำนวนขนาดใหญ่มากใหญ่กว่า firmware หลักนะครับ ดังนั้นเมื่อเราอัพเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะไม่สามารถกลับคืนมาเป็น PSI นะครับรุ่น S9 ได้อีกนะครับเพราะว่าเราได้ลง firmware ของ ไอเดียแซ เข้าไปครับซึ่งมันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่กว่านะครับ สังเกตดูครับไฟสีเขียวจะดับนะครับเหลือแต่ไฟสีแดงนะครับ ส่วน firmware ก็จะอัปโหลดเข้าไปนะครับ ครบ 100% ไหม ครบ100นะครับมันก็จะมี next แล้วกด next ไปต่อมันก็ทำการ reset นะ reset ค่า power นะครับก็คือ start firmware ใหม่นะครับ ที่อัพลงกล่องโอเคครับเรากด finish ได้เลยนะ ถือว่าสำเร็จนะครับเราทำการถอดปลั๊กนะครับแล้วก็ลองไป test ดูนะครับนะ test ดูต่อเสา ต่อสายสัญญาณนะครับ RG6 ดูนะครับว่าได้หรือไม่นะครับเดี๋ยว จะเอาไปต่อให้ดูนะครับว่าจะสามารถอัปเกรดเป็น ไอเดียแซ ได้ไหม โอเคครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทดลองนะครับ ว่า กล่องนี้จะสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับเราทำการต่อสายสัญญาณเข้าไปเหมือนเดิมครับ ตามสีเลยนะครับ สัญญาณภาพก็เป็นสีเหลืองนะครับส่วนระบบเสียง RL นะครับก็เป็นขาวแดงนะครับเสียบไปเหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมเสียบสายนะครับ RG6 สายอากาศด้วยนะครับ ของจานดาวเทียมเรานะครับ เวลาเราหมุนหมุนให้สุดนะครับแล้วก็ สังเกตให้ดูดีๆครับเผื่อเราหมุนปุ๊บสายถอยหลังครับ มันก็ไม่ OTA ให้เราครับ นะ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับนี่เมื่อกี้ลุ้น ตอนทำเล่นๆดู ครั้งแรกอีกกล่องนะครับสำเร็จ supply เขาดีหมดนะครับมีแต่ capa ที่บวมครับมีตัวนี้ที่บวมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ พอถ่ายวิดีโอลงจริงอ้าว supply เสียครับอีกกล่องหนึ่งนะครับยี่ห้อ S9 นะฮะ S9 เป็นรุ่นเก่ามากนะครับ โอเคครับผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ ปั๊บ ไฟขึ้นครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับ ขึ้นไหมเดี๋ยวผมเปิดทีวีแป๊บครับทีวี standby เมื่อกี้มันออกนะครับ มาแล้วครับ ครับมันจะอัปโหลดแบบนี้ครับ แต่ยังไม่ต้องตกใจครับมันจะขึ้น ติ๊กนะครับแล้วก็ ไอเดียแซ นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บมันก็สามารถดูรายการช่องอื่นได้เลยนะครับ ที่มันดูไม่ได้ก็คือช่อง2ครับดูไม่ได้ แต่ช่องหลักก็สามารถดูได้ปกติครับ
เส้นเลือดใหญ่แล้วค่ะ
นะ ฮะ Workpoint ดูได้ปกติครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลากับรายการสดจากที่จริงแล้วนะคะ
เห็นไหม
แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทางเพจ
Workpoint ไทยรัฐทีวี ช่องวันนะครับช่อง3อมรินทร์ช่อง 7นะครับ
รายการขณะเดินเข้าไปใน
PPTV นะครับ ช่องนี้น่าจะไม่ได้สัญญาณครับ ช่องทูได้ไหม เดี๋ยวมาดูช่องหนังครับ
โควิด-19 ที่เกิดขึ้นทำให้มหกรรมกีฬาโอลิมปิกต้องเลื่อนไปถึง1 ปี
ช่องหนังดูได้นะครับทู
แต่ทัพนักกีฬาไทยยังมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
นะ สัญญาณครับ
วันนี้การแข่งขันครั้งสำคัญกลับมาอีกครั้งกลุ่มธุรกิจเครือ CP พร้อมสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยสู้ศึกครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์
ตอนนี้อยู่ที่ 45 46 นะครับสามารถดูได้นะครับ
กำลังกายและกำลังใจที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับเราดูช่อง Workpoint ครับ สัญญาณนะครับคุณภาพของสัญญาณก็อยู่45 46ครับ นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับในการอัปเดตนะครับหรือว่าอัพ firmware นะครับบางคนเขาเรียกว่าแปลงร่างนะครับก็คือจับ ไอเดียแซ นะครับยัดใส่กล่อง S9 นะครับ สามารถกลับมาดูได้อีกครั้งนะครับ ว่า PNI นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นอนาล็อกนะครับที่นานแล้วนะครับถูกยกเลิกไปนะครับ เราทำการแปลงร่างเรียบร้อยครับถือว่าจบนะฮะ ลองเอาไปทำกันดูนะครับว่านะฮะกล่องที่ช่างนะครับ
แอคเน่คลีนสิ
หรือว่า
สะอาด
บ้านของลูกค้าเองนะครับ มีกล่อง S9 ก็สามารถลองโหลดซอฟต์แวร์ดูได้นะครับ
กรกฎาคมนี้
เดี๋ยวซอฟต์แวร์ผมอาจจะ
Sale ลดหนักจัดเต็ม
ลิงก์ฝากลิงก์ไว้ใต้
พิเศษ
วิดีโอนะครับ
ครบ 2,000 บาท
นะ
ลดเพิ่ม 250 บาท
ลองไปอัพโหลดกันดูครับ
ผ้ากันน้ำ
ว่าจะสามารถกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยครับ
สาย 1,290 บาท
อย่าลืมนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
9 บาท
ให้ถึง 1,000 คนนะครับ
มิถุนายนนี้
4,000 ชั่วโมงนะครับ
ที่
ขอบคุณครับ
ช็อปสินค้า